สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อผาง จิตตคุตฺโตรุ่นแรกเนื้อทองแดงบล็อกสระอาวัดอุดมคางคีรีเรศ วัดดูน ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน เหรียญหลวงพ่อผาง จิตตคุตฺโตรุ่นแรกเนื้อทองแดงบล็อกสระอาวัดอุดมคางคีรีเรศ วัดดูน ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสานถือว่าเป็นเหรียญหลักและเหรียญยอดนิยม ที่สุดของหลวงพ่อผางและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วประเทศ นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping จุดเด่นของเหรียญบล็อกสะอาด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อผางเต็มองค์หน้าตรงสวมจีวรผ้าเฉียงด้านข้างรูปมีคำว่า หลวงพ่อผาง จิตตคุตฺโตใต้รูปมีคำว่าวัดอุดมคางคีรีเรศด้านหลังเป็นยันพุทธคุณล้อมรอบพร้อมอักษร ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สิบสอง ตรงกลางตัวอักษรคำว่าผางสะอาจะมีลักษณะชัดเจนตามงานแกะบล็อกขอบเหรียญตัดเรียบมีหูห่วงในตัวเนื้อ ทำจากทองแดงรมดำส่วนใหญ่จะมีรมดำติดอยู่บ้างตามซอกเหรียญแม้ผ่านเวลามายาวนานพุทธคุณวัตถุมงคลของหลวงพ่อผางทุกรุ่นได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมาย โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจ เจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานเหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรกบล็อกสะอาปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คือวัตถุมงคล ที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาในสายหลวงปู่มั่นหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจน เหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสม ด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งใน ของดีมีคุณค่า ทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลัง ที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทแห่งภาคใต้เหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิต และการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตรุ่นแรกเนื้อทองแดงบล็อกสระอาวัดอุดมคางคีรีเรศ วัดดูน ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสานเหรียญหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตรุ่นแรกเนื้อทองแดงบล็อกสระอาวัดอุดมคางคีรีเรศ วัดดูน ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสานถือว่าเป็นเหรียญหลักและเหรียญยอดนิยมที่สุดของหลวงพ่อผางและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วประเทศ นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping จุดเด่นของเหรียญบล็อกสะอาด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อผางเต็มองค์หน้าตรงสวมจีวรผ้าเฉียงด้านข้างรูปมีคำว่า หลวงพ่อผาง จิตตคุตโตใต้รูปมีคำว่าวัดอุดมคางคีรีเรศด้านหลังเป็นยันพุทธคุณล้อมรอบพร้อมอักษร ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สิบสอง ตรงกลางตัวอักษรคำว่าผางสะอาจะมีลักษณะชัดเจนตามงานแกะบล็อกขอบเหรียญตัดเรียบมีหูห่วงในตัวเนื้อทำจากทองแดงรมดำส่วนใหญ่จะมีรมดำติดอยู่บ้างตามซอกเหรียญแม้ผ่านเวลามายาวนานพุทธคุณวัตถุมงคลของหลวงพ่อผางทุกรุ่นได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจ เจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานเหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรกบล็อกสะอาปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาในสายหลวงปู่มั่นหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจน เหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลัง ที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทแห่งภาคใต้เหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป